ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนะก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะแต่อันนี้ผมจะ unboxing แล้วก็แนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะฮะของ บล็อกไฟฟ้านะครับผมบล็อกแบตเตอรี่นะฮะ OSUKA นะฮะ อันนี้ก็ดูหน้ากล่องอันนี้เป็นเอาง่ายๆเลยผมบอกว่าอันนี้เป็น half set นะฮะมันไม่ใช่ full set เหมือนคลิปที่ผมรีวิวไปเมื่อก่อนหน้านี้นะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวผมให้ดูว่า full set เป็นยังไงอาจเพื่อนๆอาจจะไม่ดูไปย้อนดูนะฮะ ครับผมอันนี้ full set จะเป็นกล่องแบบนี้นะฮะ โอเคอันนี้เป็น half set นะฮะ full set เนี่ยมันอยู่ประมาณ 2,100 กว่าๆนะฮะแต่อันนี้อยู่ 1,100 หน่อยๆนะฮะ ก็ประมาณ 1,150 หรือ 90 เนี่ยแหละฮะครับผมเดี๋ยว ช่องทางสั่งซื้อยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไว้ที่ description แล้วกันนะฮะเพื่อนๆลองไปคลิกดูนะฮะแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ด้วยนะฮะ โอเคก็อันนี้คือกล่องมันนะฮะเป็นอย่างนี้กล่องก็สเกลประมาณนี้นะฮะครับผมแล้วก็ หน้ากล่องคือมันจะไม่มีกล่อง hard case มาให้นะฮะเพราะว่ารุ่นนี้เขาทำมาเป็นรุ่นประหยัดเนาะนะฮะแล้วก็แต่รุ่นประหยัดเนี่ย ใช้งานแรงบิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะฮะแต่แบตเตอรี่ถูกทอนลดขนาดลงนะฮะแต่ว่าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะฮะแบตเตอรี่นะฮะซึ่งแบตตัวนี้มันก็จะให้กำลัง20 โวลต์นะฮะ20 โวลต์ 2 แอมป์นะฮะซึ่ง อัตราการใช้เนี่ยมันจะน้อยกว่า แบต 4 แอมป์เนาะนะฮะในรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้ full set นะฮะโอเคอันนี้เขาบอกใช้งานแบบ 2 in 1 นะฮะ2 in 1 ก็ เป็นใช้เป็นลูกบล็อกได้นะฮะแล้วก็เป็น สว่านไขควงได้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น มอเตอร์ brushless นะฮะเป็นมอเตอร์ brushless แล้วก็มีการป้องกันน็อตหลุดเวลาเราเป็นฟังก์ชันของตัวเขานั่นเองนะฮะคือเดี๋ยวผม จากคลิปที่แล้วผมก็แสดงให้ดูนะฮะสำหรับตัวรุ่นพี่เขาเนาะ แล้วก็อันนี้20 โวลต์ 2 แอมป์เห็นไหมครับผมแล้วก็จะเป็นตัว square ของเขาก็คือว่า4หุ่นนะฮะใช้กับบล็อก4หุ่นนะครับผมถ้ามันมี max กับ min เนาะแต่ถ้า min เนี่ย เราปรับแค่ พูดง่ายๆเลยเกียร์1เนี่ยแรงบิดเขาจะอยู่ที่300นิวตันนะฮะแต่ถ้าปรับสูงสุดจะได้420นิวตันนะฮะครับผม แล้วก็แรงบิด ก็จะอยู่ 4,800 RPM นะแล้วความเร็วรอบนะฮะแล้วก็มีไฟ LED ก็คือครบถ้วนนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดู กันได้เลยนะฮะว่า ในกล่องมันมีอะไรบ้างนะฮะอันนี้ผมจะ unboxing ให้ดูนะแล้วก็ เบื้องต้นการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมอ่ะคู่มือก็ประมาณนี้แหละก็คู่มือแล้วก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็ใบรับประกันเนาะนะฮะถ้าเพื่อนๆซื้อไปเนี่ยเพื่อนๆ เอาโทรศัพท์มือถือสแกน QR code นี้แล้วก็เข้าไปลงทะเบียนก่อนเลยนะฮะอันนี้เพื่อผลประโยชน์ของเราเนาะฮะก็อันนี้ฝากไว้ด้วยว่าสำคัญจริงๆนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรามันจะ ไปพลาดไปอะไรข้างไหนไปโดนล็อตที่ไม่ดีแต่เขาก็มีการรับประกันให้นะครับผม อ่ะในกล่องมันก็จะมี มาให้ขนาดนี้เดี๋ยวผมเอาออกมาก่อนละกันนะฮะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพราะกล่องมันอาจจะเกะกะนะครับผมก็ไม่มีแล้วในกล่องก็ไม่มีแล้วนะฮะก็มีอยู่3ชิ้นหลักๆนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ อ่ะตัวสว่านของเขานะฮะ นี่นะ ตัวนี้เป็นยางเหมือน soft touch นะฮะ ในความรู้สึกผมจับแล้วมันรู้สึก ไม่ลื่นนะฮะแล้วก็รู้สึก ไม่แข็งจนเกินไปนะฮะแล้วก็ลักษณะมันผมรู้สึกมันเข้ามืออะนะฮะมันเข้ามือมากๆนะฮะตรงนี้อันนี้การดีไซน์ของเขาก็น่าจะดีไซน์มาจากทางญี่ปุ่นด้วยนะฮะไม่ใช่เอาเทคโนโลยีมาอย่างเดียวผมว่าผมเอาดีไซน์มาด้วยอ่ะโอเคแล้วก็ความรู้สึกในการจับของผมเหมือนยี่ห้อหนึ่งนะฮะเป็นค่ายสีฟ้านะฮะของญี่ปุ่นนะฮะครับผมอันนี้โอเคแล้วก็ตัวนี้เห็นไหมจะเป็นสเปคของเขานะฮะเห็นไหมชื่อรุ่นนะครับ OSID นะฮะ LT 520เพื่อนๆจะคุ้นคำว่า 520 มากเลยนะฮะแต่คำว่า LT ของเขาน่าจะเป็นรหัสเป็นล็อตของเขาน่าจะทำมาผมไม่รู้ย่อมาจากคำว่า Light หรือเปล่านะฮะนะฮะแต่ว่า ผมดูสเปคคร่าวๆแล้ว 420 นิวตันเมตรเนี่ย ด้วยความเร็วที่ เนี่ย 4,400 รอบต่อนาทีนะฮะแล้วก็ตัวนี้ของเขาก็คือว่าครึ่งนิ้วเนาะนะฮะคือเขาเรียกว่า4หุ่นนั่นแหละฮะ ใช้ได้ถึง M6 ถึง M16 นะครับผมก็ อันนี้เป็น recommend ที่เขาแนะนำนะฮะจะไปใช้แบบบล็อก เบอร์ 33 อะไรก็คือว่าถ้าไม่ออกก็มัน over spec อะฮะอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะเราต้องศึกษาก่อนนะครับโปรไฟล์ของเขาว่าเฮ้ยเขารองรับถึงเขา recommend แนะนำให้การใช้เนี่ยได้ถึง M16 นะครับ M18 เนี่ยถ้าไม่ออกอาจจะออกนะฮะแต่ถ้าไม่ออกเนี่ยก็ให้ถือว่ามันเกินสเปคของตัวที่เขาผลิตมาแล้วกันนะฮะประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ขอ อ่ะโอเคนี่เขาให้ตัวไขควงมา ไขควงมาด้วยนะฮะเอาไว้ใส่นี่ไงอันนี้1แล้วนะฮะที่ใช้บล็อกนะฮะ2นะฮะใช้ไขควงใส่เข้าไปเลยนะฮะเห็นนะ อันนี้ก็จะใช้งานพวกงานไขงาน เจาะสกรูอะไรพวกนี้ได้นะฮะโอเคคืออันนี้ดีมากเลยแล้วก็เขาให้ตัวที่ เก็บมาด้วยนะฮะมันชอบหายนะฮะไอตัวอย่างเงี้ยแล้วไอตัวเก็บตัวนี้ก็แข็งแรงดีนะฮะเขย่าก็ไม่หล่นนะฮะไม่หยด นะฮะ อ่ะโอเคเรามาถึง ตัวที่เขาล็อกนะฮะ safety lock ถ้าเราเนี่ยเห็นไหมมันจะไปซ้ายขวาได้นะฮะแต่ถ้าไปตรงกลางก็คือมันกดไม่ลงแล้วนะฮะ นะครับผมแล้วก็ ขันเข้าขันออกนะฮะแล้วก็มีไฟ LED นะฮะไฟ LED ให้มาประมาณ 1 ดวงนะฮะแต่ก็เพียงพอกับการไข การขัน ที่มันแบบมืดๆนะฮะมันก็สว่างนะผมเคยลองกับตัวอื่นมาแล้วนะฮะโอเคประมาณนั้นส่วนแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่จะเป็น เขาก็บอกอยู่แล้วเป็นลิเธียมไอออนเนาะเขาบอกว่า เขาบอกมาเลยว่า Ultracell นะฮะเซลล์มันก็จะเป็นลักษณะ ตามภาพนี้ละฮะเขาจะวางแบตเตอรี่เป็นหลายๆก้อนเนาะวางเรียงเข้าไปจนได้ 20 โวลต์นะฮะอันสเปคแบตเตอรี่ตัวนี้ 20 โวลต์นะฮะ2 แอมป์นะฮะ นะครับผมแบตเตอรี่ 20 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ แล้วก็เห็นว่า อันนี้ ถ้าใคร เคยใช้ตัว full set มาแล้วจะเห็นแบตเตอรี่ 4 แอมป์เนาะแต่เราก็ไปซื้อแยกได้นะฮะอันนี้แบตเตอรี่ 4 แอมป์นะครับผม นะฮะอันนี้ด้านขวามือนี่ไม่ใช่ตัวของเขานะฮะ แต่ว่า ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเห็นไหม ตัวนี้มี เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเพื่อนๆจะใช้ได้ทั้งเต้าอะแดปเตอร์ชาร์จของเขาแล้วก็หรือจะชาร์จที่รูของเขาก็ได้แต่ว่าเขาไม่ได้ให้อะแดปเตอร์มานะครับแต่ว่ามัน ก็ชาร์จเร็วนะมันก็ไม่ได้ช้าอะไรนะฮะเพื่อนๆก็เอาไปชาร์จแบบนี้นะฮะสำหรับตัว half set ตัวนี้นะฮะครับผม นะฮะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไปซื้อแยกมาไม่แน่ใจว่ามีขายแยกไหมนะฮะลองติดต่อเซลล์ดูนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็ชาร์จแบบนี้ได้นะฮะ ได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนอ่ะได้ครับผม นะฮะ ก็คือ ข้อดีของ OSUKA เนี่ย แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมันสามารถใช้กับอุปกรณ์ยี่ห้อ OSUKA ได้แทบทั้งหมดเลยหรือว่าทั้งหมดเนี่ยแหละฮะไม่ว่าจะเป็นหินเจียเอยไม่ว่าจะเป็นเลื่อยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างคือเขาเดี๋ยวเข้าไปดูที่ Official Page เพจเขานะคือเพื่อนๆมีแค่แบตเตอรี่เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไปซื้อตัวเปล่ามาก็ได้นะฮะแต่ การขายของเขาต้องลองไปถามตัวแทนจำหน่ายหรือว่าเซลล์ดูนะฮะครับผมโอเค แล้วทีนี้ เวลาเราจะใช้งานนะฮะเพื่อนๆก็สังเกตดูนะฮะว่า เนี่ย ผมพยายามที่ ถ่าย close up ให้เพื่อนๆดูนะฮะ ให้เห็นคุณภาพของตัว product ของเขานะฮะว่าเฮ้ยมันออกมาแบบเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู LED เนาะเห็นนะ เห็นนะ มันสว่างนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมลองปิดไฟดู ปิดไม่ได้อีกไฟบ้านผมหลายดวงนะอันนี้ผมถ่ายในบ้านให้ดูเนาะนะฮะ เห็นป่ะแล้วตัวนี้ก็แข็งแรงอ่ะอันนี้เป็นน่าจะเป็นเหล็กหล่อนะฮะแล้วตรงนี้จะเป็นยางนะฮะยางเหมือน ยางเลยแหละยางเลยนะฮะทำให้มัน ไม่แน่ใจนะฮะกันกระแทกน่าจะกันกระแทกนะฮะเพราะตรงนี้เป็นเบ้าลูกปืนเนาะ จะทำให้มันซอฟได้นะฮะโอเคประมาณนี้ แล้วทีนี้ ฟังก์ชันที่ตัวเขาเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมกดโหมดให้ดูก่อน อ่ะโอเค คือถ้าเวลาไฟมันดับอ่ะเดี๋ยวสักพักผมให้มันดับแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนการตั้ง ถ้าไฟมันดับเนี่ยเพื่อนๆจะกดไม่ลงนะฮะกดแล้วไฟไม่ติดนะเพื่อนๆต้องมาแตะ ที่ตัวนี้นิดนึงนะฮะแตะตัวนี้นิดนึงนะฮะแล้วไฟมันจะติดนะฮะ ตอนนี้มันจะบ่งบอกอะไรบ้างนะฮะคือ3ขีดเนี่ย ด้านขวาเนี่ย3ขีดคือแบตเตอรี่มันเต็มนะครับผมนะฮะแล้วถ้ากดไปอีกทีนึง กดอีกทีนึง อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเห็นนะมันจะขึ้นนะฮะ แม็กนะฮะอันนี้นะฮะ อ่ะโอเคอย่างเงี้ย2เนี่ยคือเกียร์2นะฮะนะครับผมแล้วกดอีกทีนึงจะเป็นเกียร์1นะฮะเอาไว้ใช้งานที่มันน็อตที่มันไม่ค่อยจะไม่ต้องแน่นมันไม่ได้แน่นอะไรมากมายนะฮะก็ใช้เกียร์1ก็ได้นะฮะ1ประหยัดแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็กันน็อตมันเสียหายด้วยนะครับผมนะฮะเห็นไหมเพื่อนๆแตะนิดนึงนะฮะที่ปุ่มกดมันนะฮะแล้วก็เพื่อนๆก็เลือกโหมดนะฮะโอเค แล้วทีนี้มันจะมีโหมดที่กันน็อต กันน็อตมันคือเขาเรียกระบบอะไรนะ คือเวลาเราขันน็อตในที่สูงแล้วก็ น็อตมันไม่หลุดลงมาไม่หลุดล่วงลงมานะฮะเมื่อมันคลายสุดเกลียวแล้วมันก็จะหยุดเองนะครับนะฮะคือหยุดอัตโนมัตินั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะฮะว่าเพื่อนๆจะปรับไปโหมดไหนเพื่อนๆต้องปรับโหมดตรงเนี้ย โหมดที่มันยิงออกนะฮะโหมดยิงออกนะฮะเพื่อนๆจะไปตัวที่โหมดนี้ได้แต่เมื่อเพื่อนๆไปกดคลายออกปุ๊บมันจะหายทันทีเห็นไหม มันจะหายทันทีเห็นนะเอาใหม่นะฮะ อ่ะถ้าเพื่อนๆไปที่โหมดยิงออกเห็นไหม เห็นนะ นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอ่ะพอมันโหมดยิงออกใช่ไหมไฟมันดับเร็วไปหน่อยนะฮะถ้าเพื่อนลองเปลี่ยนดูเปลี่ยนเป็นโหมด เห็นไหมโหมดยิงออกปุ๊บไฟมันจะหายทันทีเพื่อนๆตรงนี้ต้องไปทำความเข้าใจนะฮะไม่รู้ว่าผมอธิบายได้ชัดเจนหรือเปล่าแต่ผมก็จะอธิบายแบบคร่าวๆเนาะในการใช้งานนะฮะ โอเคก็อันนี้เบื้องต้นนะฮะสำหรับตัว Half Set นะฮะแล้วก็จะมีแบตเตอรี่อย่างนี้มาให้ แต่นะครับผมเพื่อนๆไปซื้อนะฮะ ไปซื้อ ไม่แน่ใจนะต้องถามตัวแทนจำหน่ายดูนะฮะว่าเขามีแบตเตอรี่สำรองขายไหมถ้าเพื่อนๆซื้อแบตเตอรี่สำรอง อันนึงตัวหนึ่งนะฮะเพื่อนๆอาจจะใช้เป็น4แอมป์ก็ได้นะฮะ4แอมป์ตัวหนึ่งก็ประมาณ900มั้ง950ประมาณนี้แหละฮะ เป็นอย่างนี้นะฮะเห็นไหมแบตเตอรี่มันจะบางและหนาต่างกันเลยนะฮะ คืออันเนี้ยได้เบาอันเนี้ยได้หนานะฮะ แต่ทีนี้เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจก่อนว่าตัว Half Set เนี่ยเขาทำออกมาเพื่ออะไรทำออกมาขายเพื่ออะไรทั้งที่ มันมีตัว Full Set อยู่แล้วนะฮะหนึ่ง สำหรับผมเนี่ย ผมใช้งานในบ้านนะฮะ คือบางครั้งเราไม่ได้เป็นช่างหรือเปิดอู่ซ่อมรถอะนะ คือนานๆเราจะมาใช้งานทีนานๆเราเอามาใช้งานทีอันเนี้ยตัวเนี้ยคุ้มผมบอกได้เลยนะฮะเพื่อนๆนะก็ ผมว่าถ้าใช้งานในบ้านนะ home work ธรรมดาเนี่ยผมว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เพียงพอแล้วล่ะนะฮะแล้วบ้านก็ เราก็จะใช้อะไรบ้างอะ ก็ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นสว่านนะครับ หรือว่าเรามีรถคัน2คันเราอยากจะ service เองอย่างเงี้ยเพียงพอแน่นอนผมแนะนำเลยว่า เฮ้ยตัวเนี้ย 1,100 กว่าๆนะฮะ 1,100 หน่อยๆเนี่ยเพียงพอนะฮะสำหรับการใช้งานนะฮะ ในบ้านหรือว่าพกไป ใต้เบาะรถออกทริปออกอะไรผมคิดว่าแล้วก็พกลูกบล็อกเบอร์ที่จำเป็นเบอร์ที่ต้องใช้เป็นแล้วเพื่อนๆก็เอาใส่ ในกระเป๋าใส่อะไรไปแค่นี้เพราะตัวเขาไม่ได้ใหญ่นะฮะ นะแล้วก็รวมแบตของเขาด้วยครึ่งหนึ่งของอันเนี้ยครึ่งหนึ่งของ full set อะเห็นไหมประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะเห็นไหมแล้วมันเบาเบากว่ากันเยอะเลยนะฮะเนี่ย เพื่อนเวลามีเหตุอะไรฉุกเฉินที่จะต้องใช้เห็นไหมนะฮะแล้วทีนี้โอเคเรายังไม่ได้หมุนให้ดูเนาะ นะฮะ เห็นไหมเพื่อนๆดูตอนขันเข้านะฮะ แต่ตอนขันออกอ่ะ มันหลีไม่ได้นะ อ๋ออันมันเป็นระบบอันนี้อยู่เนาะ เดี๋ยวผมอ่ะ เห็นไหมมันมี servo ของมันเห็นไหม เห็นไหมสั้นก็ได้เพื่อนๆบีบตามมือเลยเนี่ยนะ เห็นไหม อันนี้แรงสุดเห็นไหมเพื่อนๆดูดิ เห็นไหมอันเนี้ย ฟังก์ชันเนี้ย มันอยู่กับ บล็อก พวกตลาดที่มัน high-end นะฮะผมบอกได้เลยนะฮะ high-end ยังไงอะ จริงๆ เพื่อนเพื่อนรู้อยู่แล้วแหละถ้าใครติดตามผมเนาะ อ่ะ ผมมีตัวหนึ่งอ่ะ นะฮะ เนี่ยเป็นฟังก์ชันเดียวกันเลยนะเห็นไหม เห็นนะ นะฮะ ตัวเนี้ย ถ้าเพื่อนจะได้ใช้เนี่ย เพื่อนต้องมี 6,500 นะฮะ หนึ่งเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนซื้อเนี่ย ไม่ได้แถมมานะครับผมแล้วก็ พอมีไขควงเนาะใส่ไม่ได้นะเพื่อนๆดู ไม่ได้ผมไม่ได้เอามาเปรียบเทียบหรือมาขิงเนาะมัน คือต้องเข้าใจด้วยคุณภาพมันมาพร้อมกับราคานะฮะเพื่อนๆมีเงินขนาดนี้แล้วซื้อราคาขนาดเนี้ย ผมคิดว่าเพื่อนๆคุ้มแล้วแหละแล้วก็ใช้งาน home use ตามบ้านนะฮะ ไม่ต้องไปเวอร์วังหรือว่าอะไรคือ material ทำออกมาเนี่ยมันคุ้มมากเลยนะฮะสำหรับตัว OSUKA อันนี้ผมขอชมเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะอ่ะถ้าเพื่อนๆว่าเอ้ยตัวนั้นมันแพงแล้วผมยังใช้เลย บางทีต้องเข้าใจด้วยว่าทำไมผมถึงใช้ตัวนี้นะฮะเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าบางครั้งอะเครื่องมือที่มันค่อนข้างราคาสูงนะเราค่อนข้างที่จะถนอม คือมันเป็นโดยสัญชาตญาณของมันเฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยเฮ้ยวางเบาๆคือมันเป็นโดยสัญชาตญาณของมนุษย์อยู่แล้วนะฮะแต่บางครั้งเนี่ยสถานการณ์หน้างานจริงหรือเอาใช้งานก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยนะ คือเอาตัวนี้ไปก็อยู่แล้วนะฮะ ผมก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะฮะอันนี้กล่องมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีไขควงให้ด้วยนะส่วนอุปกรณ์เสริมนะฮะไปซื้อตามร้านฮาร์ดแวร์ทั่วๆไปนะฮะผม สมมติเพื่อนๆซื้อตัวต่อมานะตัวแปลงเขาเรียกว่าตัวแปลงดีกว่าเพื่อนๆไปซื้อมาเลยนะฮะ ที่มันเป็นตัวแปลงที่มันใส่กับ บล็อกอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อนๆไปซื้อมาเลยนะฮะหรือว่าไป ถามOSUKA ก็ได้นะฮะว่ามีไหมนะฮะ imaxpowertool นะฮะว่ามีไหมนะฮะแต่อันนี้ผมก็เห็นตามร้านฮาร์ดแวร์ทั่วๆไป นะ เนี่ยเพื่อนๆก็เอาไปใช้เห็นไหม นี่เห็นไหม เห็นนะเพื่อนๆก็ใช้ได้แล้วเนี่ยพี่เพื่อนๆก็ใช้สว่านได้เลยนะ คือก็กลายเป็น 3 in 1 ถ้าเพื่อนไปซื้อไอ้ตัวนี้มา 3 in 1 แน่นอนนะฮะประมาณนี้ นะฮะ เนี่ยเห็นนะเพื่อนๆก็มีเพื่อนๆก็ใช้ได้นะฮะ นะครับผมแล้วก็ ลูกบล็อกอะไรเพื่อนๆก็ไปซื้อมานะฮะ ผมว่าคุ้มนะฮะกับ 1,150 นะฮะ 1,190 นะฮะแล้วแต่ dealer เขาขายเนาะก็เดี๋ยวผมให้ลิงก์เอาไว้นะครับผมคิดว่าผม ซื้อแหล่งที่ดีที่สุดแล้วก็เชื่อถือที่สุดแล้วนะฮะอันนี้ ก็ ช่างหลายคนแล้วก็ยูทูบเบอร์หลายๆช่องก็รีวิวไปแล้วเนาะผมก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะฮะ ฝากติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวการใช้งานใน EP ต่อไปอันนี้ขอเป็น unboxing นะฮะ unboxing นะฮะการใช้งานผมว่าเพื่อนๆรู้อยู่แล้วแหละว่ามันใช้งานดียังไงเนาะสำหรับ บล็อกไฟฟ้าตัวนี้นะฮะบล็อกแบตเตอรี่ไฟฟ้าเนาะ โอเคถ้างั้นเราขอบคุณมากนะครับที่มารับชมนะฮะฝาก กดไลค์ด้วยนะฮะผมกดแชร์ด้วยก็ได้นะฮะครับผมก็มารีวิว โดยไม่ ได้ตาม spec sheet หรอกคือมารีวิวเพื่อจะสื่อสารให้เพื่อนๆใช้งานได้เข้าใจนั่นเองนะฮะโอเคถ้างั้นแล้วขอบคุณมากนะครับที่มารับชมบ๊ายบาย